การเพิ่มเติมของกรรมาธิการ ส่งผลกระทบ3เรื่องนะ เรื่องแรก ตั้งแต่มาตรา6ถึงมาตรา10เนี่ยนะ เขาพูดเรื่องการจัดการศึกษา เขายังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าใครเป็นคนจัดบ้าง เป็นภาพกว้างๆนะครับ ถ้ากรรมาธิการเติมคำว่ารัฐลงไปในนี้ มันจะก่อให้เกิดผล หลายเรื่องทีเดียวนะ เช่น ความหมายซ้ำ ในขณะเดียวกัน ก็จะเกิด ไม่ตรงกับสถานที่ที่เพิ่มที่ควรจะอยู่ ท่านประธานครับลองมาดูนะ ที่ผมพูดถึง ความหมายกว้างๆการศึกษาการจัดการศึกษาเนี่ยถ้าประธานลงไปดู มาตรา11สิครับ มาตรา11เขาจะลงลึกแล้ว ว่าใครเป็นผู้จัดการศึกษาบ้าง บิดามารดาบุพการีเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐ อยู่ในวงเล็บที่5ครับ เพราะอย่าเพิ่งเติมอย่าเพิ่งเติมนะ ยังเติมมันจะเกิดความหมาย ซ้ำขึ้นมา ท่านไปเติมว่ารัฐต้องส่งเสริมท่านไปดูวงเล็บ5ครับ ในมาตรา11เขาเขียนไว้ เขาเขียนไว้อยู่แล้วนะรัฐมีหน้าที่จัดการศึกษาเพื่อบรรลุเป้าหมายตามมาตรา8แล้วไปเติมมาตรา9เข้าไปเนี่ยและมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนเขาเขียนอยู่แล้วครับ ทำไมจะต้องซ้ำครับ อันนี้เป็นประเด็นที่2นะ หนึ่งความหมายกว้างๆการศึกษาการจัดการศึกษา เขายังพูดกว้างๆอยู่เขายังไม่ได้ลงรายละเอียดประการที่2นะครับมันซ้ำกับ วงเล็บ5ประการที่3ครับ ในวงเล็บที่7เขาพูดไว้ว่า หน่วยงานของรัฐทุกหน่วย ถ้าท่านจะเพิ่ม หน้าที่ของรัฐเพิ่มเติมในการให้ความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอกชนท่านต้องมาเติมในวงเล็บที่7นี่ครับ เพราะฉะนั้นขอความกรุณาท่านคณะกรรมาธิการครับได้พิจารณาดูอีกทีครับ ว่าอะไรยังไม่จำเป็นต้องใส่ลงไปแล้วมันจะเกิดความซ้ำซ้อนเกิดความหมายที่แตกต่าง เหล่านี้นะครับท่านต้องพิจารณานะครับไม่ใช่เติมลงไปแล้วนึกจะเติมอะไรก็เติมที่ท่านสมาชิกบางท่านได้อภิปรายไปแล้วนะครับ ก็ขอ ท่านกรรมาธิการและเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้นะครับช่วยพิจารณาอีกสักครั้งครับให้ความหมายมันเหมาะสมแล้วก็ เป็นการที่ ไม่ซ้ำซ้อน และถูกที่ถูกทางด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ขอบคุณครับ